พื่อนๆที่มีส่งมาขายได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีแบงค์นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ ปีกระทรวงการคลังแบบนี้นะครับติได้มาเรียบร้อยแล้วครับสี่แหนบครบนะครับ ต่อไปนะครับเพื่อนๆท่านที่สองนะครับส่งอะไรมาขายกันอีกนะครับ เราก็จะมาแกะกันแบบนี้เลยนะครับอ่าเหมือนจะเป็นกล่องซ้อนกล่องกล่องซ้อนกล่องไปเรื่อยๆนะครับ ในกล่องมีกล่องนะครับ แล้วก็ในกล่องมีกล่องนะครับเพื่อนๆมาดูกันนะครับเห็นไหมครับ ในกล่องก็จะมีนี่ครับกล่องอีกทีหนึ่งนะครับแหมในกล่องก็มีถุงเกินเวลาแน่นอนนะครับ รับรองได้เลยนะครับ ชึบ ห่ออย่างดีเลยนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ แกะยากมากครับ มืออาชีพเขาแพ็กกันนะครับมืออาชีพเขาแพ็กกันก็จะมาปาดีประมาณนี้เลยนะครับ นั่นแน่ครับ <laughs> มีอีกชั้นนึงนะครับ ถือเป็นชั้นที่สามแล้วนะครับ ชั้นที่สามแล้วดูซิดูซิดูซิ ว้าว ได้แบงค์สิบบาทมานะครับ ได้ร้อยยี่สิบปีไหมนะครับ ไม่ได้ร้อยยี่สิบปีนะครับ โอ้โห อ่าได้ร้อยยี่สิบปีมาแหนบเดียวนะครับ ได้ร้อยยี่สิบปีมาหนึ่งแหนบนะครับ ได้ธรรมดามาอีกสองแหนบนะครับ เรียบร้อยนะครับ